สวัสดีครับ หันหน้ามาเร็ว วันนี้น้องกัปตันกำลังจะ ตัดผมครับ จะเปิดเทอมแล้วใครจะตัดผมมาตัดผมนะครับ ไหนครับทรงผมน้องกัปตันนี่กำลังเริ่มตัดครับ มาดูทรงผมน้องกัปตันครับ น้องตันสวัสดีครับ <laughs> เร็วเร็วสวัสดีครับ สวัสดีครับเร็วเร็ว ไหนทรงผมโอ้หมุนหมุนหมุน หมุนโชว์ดิ กำลังตัดได้ครึ่งหนึ่งครับเห็นไหมหมุนเร็วเร็วเร็ว ใครสนใจอยากตัดมาตัดนะครับจะเปิดเทอมแล้ว ไหนไหนทรงผมน้องกัปตันเฮ้ย นี่ ลายอย่างวะเนาะ
บ่ไปโรงเรียน
เออสิบ่ไปบ่ไป ตัดผมแล้วก่อน นี
บ่ไปโรงเรีย
่ เอาไปโรงเรียนอีกแล้ว
น
โซ่โซ่ก่อนโซ่ก่อน หมุน หมุน เออ ลายอย่างวะเท่ฮะตัดนะ นี่ นี่ ทรงผมน้องกัปตันใครสนใจนะครับทักมานะครับเนาะน้องตันเนาะสวัสดีครับ กัปตันครับ เสร็จแล้วครับทรงผมที่ ทรงผมที่น้องตันนะครับ อ่ะหมุนดูหมุนดู หมุนเบิ่งดู อ้ายเบิ่งผมที่น้องตันดูว่ะ ใส่ว่าหล่อบ่วะ หมุนหมุนหมุน หล่อบ่ใส่วะ หมุนดูโชว์ดู นี่เอ้ยพุ่นน่ะเราหล่อเราเขิน ใส่ว่าหมุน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  หมุนดู หมุนหมุนโชว์หมุนโชว์ หมุนโชว์หมุนโชว์เร็ว หมุนโชว์เร็ว หมุนโชว์ได้ไหมเนี่ยนะโอ้ย โอ้ยทรงผมทรงผมน้องตันกันเนี่ยนะเนี่ย โอ้เท่เว้ย ข้างหลังข้างหลังเป็นยังไงวะ อ้า นี่นี่พูดนะเราเขินด้วยนะ อ้า หล่อเออตันเลยเออเนื้อเขียวบ่มีอันนี้ นะ ใส่ใส่เก๊กหล่อดิเก๊กหล่ออย่าฟ้าว เก๊กหล่อดู เฮ้ยเก๊กหล่อก่อน อ้าเท่เว้ย ใส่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  อ่ะสวัสดีครับดิสวัสดีครับอ่าหนึ่งสองสาม เร็ว ใส่ใส่เบิ้งเบิ้งเบิ้ง อ่ะเบิ้ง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  ดูครับทรงผมทรงผมกัปตันเท่นะครับ พูดนะ